อุดมการณ์สหกรณ์คือ ความเชื่อร่วมกันที่ว่าการช่วยตนเองและการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์ซึ่งจะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีมีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคม หลักการสหกรณ์คือ แนวทางที่สหกรณ์ยึดถือปฏิบัติเพื่อให้คุณค่าของสหกรณ์เกิดผลเป็นรูปธรรม ซึ่งประกอบด้วยหลักการที่สำคัญรวม เจ็ด ประการ กล่าวคือหลักการข้อที่ หนึ่ง การเป็นสมาชิกโดยสมัครใจ และเปิดกว้าง หลักการข้อที่ สอง การควบคุม โดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตยหลักการข้อที่ สาม การมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของสมาชิก หลักการข้อที่ สี่ การปกครองตนเอง และความเป็นอิสระ หลักการข้อที่ ห้า การศึกษาฝึกอบรมและสารสนเทศ หลักการข้อที่ หก การร่วมมือระหว่างสหกรณ์ หลักการข้อที่ เจ็ด การเอื้ออาทรต่อชุม